พอไหมคะ
พอครับ
แน่ใจนะ
แม่ขอ
<laughs> ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับ
ป้าก็ตื่นเต้นป้าถึงเข้ามาด้วยเนี่ย
คือทุกคนก็ตื่นเต้นกับฮันเตอร์เหมือนกันค่ะลูก หลังจากที่ห่างคุณหมอมา4 ปีฮันเตอร์เขาก็ไม่ค่อยมีฟันผุค่ะ มีฟันผุน้อยลง เพราะว่าเขาก็จะดูแลรักษาฟันตัวเองมากขึ้นไม่อยากมาหาหมอฟัน แต่ครั้งนี้ที่ต้องมาเพราะว่าน้องแฮมฟันผุเยอะ มันผุซ่อนอยู่ข้างใน พอเขากินของแข็งปุ๊บมันก็กระเทาะแตกออกมาเป็นโพรงใหญ่เลย ทีนี้พอฟันน้องผุเนี่ยน้องก็เลยต้องมารักษาราก ของพี่ฮันเป็นแค่นิดหน่อย เป็นกันตรงที่ฟันกรามน้อย ฟันกรามน้อยของเด็กอยู่กับเด็กไปจนถึงเด็กอายุ 11 ปีนะคะ ถ้าเกิดว่ารู้ว่าผุแล้วต้องรีบมารักษาก่อนที่มันจะลุกลาม ฟันน้ำนมเด็กผุเร็วมาก ถ้าถึงรากจะต้องรักษายากแล้วก็เจ็บมากเหมือนอย่างน้องแฮมคือเขาไม่กลัวก็เลยจะดูไม่ค่อยน่ากังวลเท่าไหร่แต่ในครั้งที่ฮันเตอร์เป็นนะคะฮันเตอร์แบบอันนั้นคือฮันเตอร์ไม่ได้รักษารากด้วยนะ <laughs> ที่ดิ้นแบบรุนแรง <laughs> ต่อต้านมาก คือหาหมอแล้วก็กลัวแล้วอ่ะไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะแค่ได้ยินว่าชื่อหมอปุ๊บไม่เอาเลย แต่ว่าถ้าทำฟันมีความเข้าใจอธิบายให้น้องฟังก่อนว่ามันจำเป็นที่ต้องทำจริงๆนะอะไรเงี้ยครั้งนี้ฮันเตอร์มาทำคุณหมอก็ไม่ได้ฉีดยาชาให้เลยนะคะทำสดเลย แต่ก็ยังมีอาการแบบกลัวเครื่องมืออยู่บ้างนิดๆหน่อยๆ ก็คอยเอามือจับมือคุณหมอขอดูเครื่องมือหน่อย แล้วก็ถามคุณหมอว่าอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรคุณหมอก็เลยให้กระจกมา1บานเอาไว้ดูเอง แล้วก็คอยอธิบายว่าเครื่องมือที่กำลังจะใช้เนี่ยคืออะไร แล้วคุณหมอกำลังจะทำอะไรกับปากหนู ไม่ให้น้องคอยจินตนาการไปเอง มีความกลัวอะไรเงี้ย แต่ว่าหลังจากที่ทำเนี่ยรู้สึกว่าครั้งเนี้ยนิ่งมาก เขามีความเข้าใจและเขาโตขึ้น ครั้งเนี้ยน้องทำการก่อฟันแล้วก็อุดฟันด้วยวัสดุสีเหมือนฟัน แล้วก็เสร็จสิ้นกระบวนการครั้งนี้คือแม่ก็ไม่เหนื่อยเลยค่ะทำง่ายมาก นอนพอเสร็จก็ยังคุยกับคุณหมอต่อได้ แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะคือเสร็จปุ๊บวิ่งหนีออกจากห้องเลย ไม่เอาเลย อันนี้ก็คือเสร็จแล้วหล่อมากค่ะ ลูกชาย